สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ หลังฝนตกนะคะ มาดูบรรยากาศหลังฝนตกกันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำด้วยนะคะ ฝนเพิ่งจะหยุดตก โอ้ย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 หมดเลย น้ำลงห้อยหมดเลย พรุ่งนี้จะขึ้นมาสดชื่นไหม พามาดูบรรยากาศยามใกล้ค่ำนะคะ อันนี้ก็ต้นไม้ก็จะอยู่รกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เริ่มเจริญเติบโตขึ้นหนาขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นดารานะคะ ถ้าต้นไหนเขาแก่แล้ว ดอกออกแล้วเขาก็จะเป็นใบแห้งนะคะ มาดูบรรยากาศที่ สดชื่นสดชื่นนะคะ หลังฝนตก ดวงใจสีม่วงนะคะ ม่วงจริงๆนะคะ เข้มมากนะคะ สับปะรดสีอยู่ตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งวันนะคะ สีจะออกเป็นสีเหลืองขาวเลยนะคะ ยังไม่มีเวลาย้ายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ นี่ดอกของนกยุงไทยนะคะ ดอกสีส้มแดงนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับฤาษีผสมของบาลายองพยอมนะคะ เพลี้ยลายแดงลงนะคะ ตายเรียบเลยนะคะ ที่ข้างนอกนะคะ เหลืออันนี้เหลือเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือเป็นเข็มฉัตรนะคะ เริ่มดอกตุมๆนะคะ ใบเขาสวยมากนะคะ ใบจะเป็นเงาๆนะคะ นี่ อันนี้ดอกเขาเริ่มตูมนะคะ แต่ช่อปีนี้จะไม่ค่อยใหญ่นะคะ แรงมากนะคะ ล้มเอ็นเลยนะคะ เดี๋ยวต้องตอกหลักใหม่นะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นต้นหาบเงินหาบทองนะคะ ที่ ถอนหญ้าแล้วก็ได้ดึงเขาตัดเขาออกมานะคะ ยังไม่ได้ลงดินนะคะ แต่เขาไม่ตายนะคะ ยังงามสดใสอยู่นะคะ อันนี้เป็นว่านกาบหอยเล็กนะคะ ก็สวยดีนะคะ ใบสีม่วง ส่วนตรงนี้ก็เป็นไม้มงคลนะคะฝนเพิ่งจะหยุดตกเดี๋ยวนี้เองนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสะแยก สะแยกไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ใหม่หรือเปล่านะคะเพราะว่า มีกิ่งข้างล่างนิดเดียวแต่เขาจะแตกเป็นพุ่มใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็ คุณปุ๊ให้มาก็เลยเอามาทดลองนะคะ ในกระถางเดียวแยกได้เป็นสามกระถางนะคะอย่างใหญ่เลยนะคะพุ่ม ส่วนอันนี้ก็เป็น จันโกเมนนะคะ ใบเงาเงาวาวาวนี่ เดลีจักรพรรดินะคะ ดอกกำลังสวยเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ว่านกุมารทองนะคะตอนนี้เขา นี่จะให้ดูหัวเขานะคะ หัวใหญ่มากนะคะ ผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสี่นิ้วนะคะ นี่เขากำลังออกดอกนะคะ ตอนนี้ว่าน กุมารทองหรือว่าว่านแสงอาทิตย์หรือถ้าคนโบราณเขาจะเรียกว่า ว่าน เดือนพฤษภานะคะ กำลังแทงช่อดอกมาแบบนี้แล้วนะคะอีกสองสามวันก็คงจะบานเต็มที่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น บิโกเนียมังกรแดงนะคะตอนนี้ก็เอาเข้ามาไว้ในร่มนะคะ ใบเขาจะเริ่มเขียวเหมือนเดิมแล้วนะคะตอนแรกเอาตากแดดไว้นะคะใบสีแดงทั้งข้างล่างข้างบนนะคะ วันนี้ก็หลังฝนตกเลยพาเพื่อนๆมาชม ไม้มงคลไม้ประดับนะคะบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ